ครับ เข้าไปแล้วก็ไปนี่ไง
เนี่ย
ใช่ไหม
Asia Virtual Run
Asia Virtual Run
อ่าแล้วก็เข้าไป join challenge
ก็จะ challenge แล้วก็เก็บระยะ ถึงหัวลำโพงครับ สวยมากเลยทุกคนดู
สองพันยี่สิบสี่ Garmin Asia Virtual Run นะครับ ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถร่วมการแข่งขันระยะ สิบ กิโล แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล เพื่อลุ้นรับรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินไปร่วมงานวิ่ง Garmin Run ที่ประเทศไต้หวันในช่วงเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ยังมีนาฬิกา Forerunner เก้าหกห้า รวมถึงของรางวัลจากทาง Amino Vital อื่นๆอีกมากมายนะครับ Garmin Asia Virtual Run เ
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับวันนี้เราอยู่กับทีมการมินนะครับกำลังจะออกไปวิ่งกันแล้วนะครับตอนนี้
เจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดเนาะสรุปเจ็ดนะเจ็ดเจ็ด
อยู่ที่ อยู่ที่สนามศุภชลาศัยครับฝั่งนู้น
เจ็ดเจ็ดครึ่งแปด
สนามศุภ
อ่า
ตอนนี้เพื่อนๆกำลังตกลงเรื่อง
สุ่มเจ็ดสุ่มเจ็ดเตรียมตัว
pace กันอยู่นะครับ
pacer
คือ pace หกตอนแรกคือไม่มีใครไปด้วย
อ๋อ ขอโทษครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
<laughs> ไม่มีใครไปผมครับเขาเลยแบบเลื่อนให้เป็น pace เจ็ดกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ตกลงกันได้แล้ว เดี๋ยวก็จะออกวิ่งกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่มกดนาฬิกากันแล้วนะ
แจ้งนักวิ่งสาวๆทุกท่าน
เราจะวิ่งไปที่ทางเส้นทางที่เป็นตัวของเมืองนะครับ
เราจะต้องใส่ อ่าเขาเรียกอะไรนะผ้านุ่งผ้านุ่ง
จะเป็น เยาวราช แล้วก็ข้ามไปพระราชวังนะครับ
เพื่อเข้าไปถ่ายภาพข้างในด้วยนะครับ
แล้วก็
จะมีผ้านุ่ง
ไปที่ สุดท้ายก็คือจบที่
บริเวณทางเข้า ให้
วัดอรุณ
สวมใส่ได้เจ็ดครึ่งจะได้ตามไป
โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะครับไป
มากับเฮ้
เพราะว่าพื้นมันลื่นนะครับ ระวังพื้นด้วยนะครับวันนี้ โดนไปเลย
นี่เรามาอยู่กับทาง pacer ของ Garmin นะครับสองคนนะก็คือพี่บอยนะครับกับน้องอะไรครับ
ครับผมดีครับโดครับ
น้องโดนะครับก็คือเป็น pacer ของทาง Garmin ใช่ไหมปกติก็คือเขาวิ่งกัน pace เร็วนะวันนี้เรามาแบบชิวๆนะครับเมื่อกี้หาลูกค้า pace ห้า pace สี่อะไรไม่มีเลยนะ pace หกก็ไม่มีใครไปด้วยนะครับเมื่อกี้
ไม่มีครับ
สุดท้ายมาจบตกลงลงตัวกันที่
เจ็ดครึ่ง
pace เจ็ดครึ่ง
เจ็ดเจ็ดนะครับ
พอบอกเจ็ดครึ่งครับโอ้โหแห่กันมาเลยครับตอนนี้
เพียบเลยเพียบเลยตอนนี้
คือมันก็เป็นงานแบบเราเรียกว่าอะไรพี่บอยเราวิ่งชิวๆใช่ไหม
เป็น city run มันก็จริงมันทำความเร็วหรือว่าคุมความเร็วให้นิ่งยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็มีความเร็วที่ประมาณหนึ่งที่เรากะไว้
เออใช่ อ่าที่เราที่เราล็อกเอาไว้
แต่ว่า ถ้า city run ให้มันปลอดภัยก็จริงก็ไม่ควรจะเกินหกอยู่แล้ว
เออจริงๆผมก็ว่างั้นอ่ะยิ่งในกรุงเทพด้วยเนาะ
ใช่ก็ต้องต่ำกว่า pace หกอยู่แล้ว
ฝนตกด้วยอะไรด้วยเข้าไปแล้วก็ไปนี่ไง
เนี่ย
ใช่ไหม
Asia Virtual Run
Asia Virtual Run
อ่า แล้วก็เข้าไป join challenge
ก็จะ challenge แล้วก็เก็บระยะแข่งกัน
อ่าเก็บระยะใช่
แล้วเขา
จะมี challenge ระยะ สิบ กิโลกับ ยี่สิบเอ็ด กิโล
แล้วเขาไอ้นั่นยังไงอ่ะเขาเขาเอาคะแนนกันยังไงอะครับ
สองระยะ ก็วัดความเร็วเลย
ใครเร็วกว่า
อ่า ใช่ ใครเร็วสุด
อ๋อ
น่าจะเป็นการวิ่งที่ต่อเนื่องไม่ได้มีการกดหยุด
ลองดูนะ
ระบบมัน
ทุกคนลองไปเล่นดูนะ ก็
record
record ไปในอัตโนมัติ
อัตโนมัติใช่ ก็คือแอปตัวนี้นะครับ
ก็คือต้องเข้ามา login ใน Garmin Sport ด้วย
ใช่
ให้มันดึงข้อมูลมา
ให้มันดึงข้อมูลมาใช้
อัตโนมัติ
username password เดียวกัน
วันนี้ก็คือเป็น Kick Off โปรเจกต์นี้
ใช่ครับ วันนี้เป็น kick off ของ
เริ่ม
Thailand
ของ Thailand นะครับ
เช้านี้ออกมาวิ่งกับการมินค่ะ ดีมากเลย ไม่มีแดดอะ
อยู่ไหนเนี่ย
รอดตอนนี้นะคะเราอยู่ตรง
ดาวกันทาว
Dragon Town แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่สวนจุฬาร้อยปีค่ะ
อ่า
เป้าหมายของเราตอนนี้คือวัดอรุณ
ก็เป็นบรรยากาศที่มาวิ่งกับ Garmin Troop นะครับครั้งแรกนะ ก็เจอ ไม่ค่อยคุ้นหน้านะสวัสดีครับโอ้ยถ้าถ้าเจอแดดนี่ก็หนักนะเรา
แค่ไม่ตกก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้ไม่อยากให้ตก
นี่เป็น pacer เหรอครับ
จริงๆเป็นพนักงานออฟฟิศ
อ๋อเป็นพนักงานออฟฟิศของ Garmin นะครับ
ของการบินนะครับแล้วก็เป็น pacer ให้พี่เขาด้วย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อการครับ
คุณการนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาดูเป็น sweeper
ใช่
<laughs> ก็ดีนะมาวิ่งกับ Garmin ก็เพลินๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
บรรยากาศเรียบง่ายเนาะเพลินๆนี่มีน้ำไหมครับข้างหน้า
มีจุดน้ำครับ
อ๋อประมาณเท่าไหร่กิโล
อ่า เดี๋ยวจุดแรกประมาณสองโลครับ
อ๋อสองโล มีจุดให้น้ำนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงตอนแรกก็คิดว่าจะพกน้ำมาด้วยเนาะแต่ไม่ต้องเขาบอกไม่ต้อง
อาจจะหลงหลงหน่อยนะครับ
หัวลำโพงแล้วครับสองโลพอดี สองโลพอดีนะครับถึงหัวลำโพงครับ สวยมากเลยทุกคนดู
ปรึกษากันได้นะครับ
คิว อาร์ code มีการตอบคำถามชิงรางวัลกันด้วยนะครับตอนนี้มีคนสแกน คิว อาร์ code ไปแล้วเมื่อกี้นะ
หัวลำโพงเดิมชื่อว่าอะไร วัวลำพอง วัวลำโพง หัวลำพอง
โอ้โห
บัวลำ
วัวลำพอง วัวลำพองเหรอพศ ก่อตั้งในปี
อ๋อมีหลายข้อด้วยเหรอ
กาการมินก่อตั้งในปีอะไรครับ
การมินก่อตั้งในปีอะไรก่อออกการมินนะไม่ใช่หัวลำโพงนะ
กลุ่มสองมาถึงแล้วครับ กลุ่มสองมาถึงแล้วครับทุกคน กลุ่มสองนี้นำทีมโดยโค้ชวินนะครับ วันนี้ นี่นะครับเป็นหัวหน้าทีม เย้ ทำไมเยอะจังกลุ่มนี้กลุ่มผมน้อยจัง
วันนี้นะคะซูเปอร์สตาร์ของเราคือน้องเอิงเอยค่ะตอบได้ทุกข้อค่ะ
เออ อ่าขึ้นรถตู้ครับขึ้นรถตู้ อ่ายังเหรอ ไปต่อ
ยังไม่
ชนะเหรอครับชนะเหรอครับ ชนะแล้วเหรอครับ
รวมคะแนนกันก่อนค่ะ
อ้าวโอ้โห
ยังไม่จบยังไม่จบ
สองโลจบแล้วเหรอ ไหนบอกสิบโลกลุ่มโน้นเยอะมากเลยอ่ะคนอ่ะตอนนี้ทางโล่งนะครับ
โอเค
เขาจะได้ไม่สงสัยว่าทำไมแก๊งเราน้อยสุด
ตอนนี้ทางโล่งนะครับ วิ่งห้าไปปลายครับเขาบอกว่าวิ่งห้าไปปลาย <laughs> เพนหกเพนหกโอเคครับ ของเราเป็นกลุ่มเพนหกนะพี่บอยของเราเป็นกลุ่มเพนหก
กลุ่มเพชรหก
เก็บเก็บระยะไปด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้ สองจุดสอง กิโลแล้วนะครับทุกคนยังดูหน้าตาสดใสแล้วก็เพลิดเพลินกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนโลที่สิบนะครับว่าจะมีใครคุยกับผมหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะเหลือกี่คนนะครับอาจจะหลุดไปอยู่กลุ่มหลังหรือเปล่านะครับ ไม่นะฮะวันนี้เรามาแบบแข็งแรงนะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่วิ่งกันเพจห้าไปปลายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้เราก็มาเพจหกกันครับชิวๆ โซนสอง โซนสองเพจหกนะครับ <laughs> เออเหมือนเดินเลยนะเออ การมินปิดถนนเยาวราชนะครับวันนี้ ให้การมินรันนะครับ ใช่ไหมครับ ดูฮะทุกคนครับดูครับ ไม่มีนะฮะอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ เออเนาะ ปิดถนนให้เราเลยต้องมีลิซ่ามาวิ่งด้วยนะครับวันนี้
หรือเซเว่นมีค่ะ จุดไหนกันแน่
มีใครอยากจะโชว์กลางถนนไหมครับ
ถนนเยาวราชถูกพระราชทานชื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่
คำถามออกแนวแบบข้อสอบเอ็นนะครับ โคตรยากเลยครับเชิงประวัติศาสตร์นะครับ
มีการมิ่งเปิดตัวบริษัทในไทยปีไหน
มีการถามปี มีวันแล้วก็มีมีเดบิวต์แล้วก็มี heritage ต่างๆมรดกต่างๆเป็นไงครับ
การมิ่งเปิดตัวบริษัทการมิ่งเปิดตัวในไทยรุ่นแรกเปิดตัวในปีสองหนึ่งสอง
ได้คำตอบไหมครับทุกคน
สองพันหนึ่งสองพันสองสองพันสามโคโนโนรุ่นแรก
วิ่งไปก็ผ่านอาหารไปนะครับเยาวราชก็อย่างเงี้ยครับตอนเช้า มี map
วิ่งไปตามเส้นแดง
save เข้าไปใน map ได้ด้วยนะครับ
ใช่วิ่งไปตามเส้นแดง
ตัวนี้คือสองหกห้าใช่ไหมพี่บอย
ใช่ประมาณสองโลกว่า
สองหกห้า ไม่เนี้ยไอ้การมินอะไร
ตามเป็นสองหกห้า
สองหกห้าใช่ไหม ใส่ map เข้าไปได้
ใส่ cross map เข้าไปได้นะครับ
อ๋อโอเค แล้วก็วิ่งตาม
เปิด map แล้วก็วิ่งตาม map เลยจะไม่หลงแน่นอนนะครับ
โอเคครับ
มันจะมีสัญญาณเตือนว่า on on map on map
คือถ้าเกิดว่าเราหลงอย่างเงี้ยสมมติว่าเราออกนอกเส้นทางมันก็บอกว่าผิด
มันจะบอกว่าผิด ผิดพลาด มันจะบอกว่าออกนอกเส้นทางถ้าเป็นภาษาไทยนะงานพวกงานที่เราจะวิ่งอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้
อ่า อ่า
มันก็จะวิเคราะห์ได้ว่า
อย่างสมมุติว่า เทรลอย่างเงี้ย
ใช่
เราอ่าเราไปตามป่าตามเขาอย่างเงี้ย
trail ใช่ครับงานถนนก็ได้
อ่า
ก็จะวิเคราะห์ได้ว่า
อ่า
ความชันตรงนี้ชันนะ
ครับ ตรงนี้ชันนะให้ผ่อนเพลินอะไรไป
ใช่ ใช่สามารถใช้ได้
<laughs> ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ ช่องทาง <laughs> ขายของเลย
ซื้อได้
ขายของให้จบไปเลย
ซื้อได้ที่ เว็บไซต์ของ GarminThailand
GarminThailand ครับ
และตัวแทนจำหน่ายที่เป็น Official
และตัวแทนจำหน่ายด้วย โอเคตอนนี้เราอยู่ที่แยกราชวงศ์ตัดกับเยาวราชนะครับ
ครับ
ตรงนี้ทางทางโน้นเนี่ยจะไป ทรงวาด แล้วก็ไปท่าเรือราชวงศ์นะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เราจะไปอะไรนะที่
หน้าพระราชวังหน้าพระมหาราชวัง
หน้าพระราชวังเดี๋ยวเราจะตัดไปทางนี้กัน
ใช่
โอเคครับ สี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ ตอนนี้เรามาได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังจะออกจากเยาวราช ทีมงานก็ เพลินๆนะ
นะ
ชิวๆอ่ะ ดูวิ่งแบบชิวๆเลย แต่มี trail นะนิดนึงเมื่อกี้มี trail
มีทางที่ tactical หน่อย
tactical trail นิดหน่อยนะเมื่อกี้ แต่ไม่มีเกณฑ์นะ แบบเรียบๆนะครับ พี่บอยไปไงต่อพี่
ครับผมเดี๋ยวตรงไปนะครับข้ามสะพานไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรง
ต่อไปมันจะเรียกโซนอะไร ตรงนี้มันจะเรียกอะไร
ตรงนี้มันจะเป็นท่อสะพานเหล็ก
สะพานเหล็ก
เมื่อก่อนของเล่นของเล่น
อ๋อ
อย่างหาได้จากแถวนี้หมดเลย
ได้ยินแต่ชื่อนะครับ เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับ สะพานเหล็กคลององอ่าง ว่ายได้ เมื่อสมัยอยุธยา <laughs> สมัยเมื่อสมัยกรุงธนบุรี <laughs> ว่ายได้ ตอนนี้ว่ายได้ไหม
ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่
<laughs> ว่ายได้
แต่ว่าสภาพไม่รู้นะ
ตามสะพานลอยนะครับ มันก็เป็นสไตล์ของ city run เนาะพี่บอยเนาะ
ครับที่ลาน
เสน่ห์ของ city run ก็คือวิ่ง ชิวๆอาจจะมีสะพานลอยบ้าง
ความเป็นกรุงเทพก็คือต้องสะพานลอยทางม้าลาย
ทำอะไรบ้าง อ๋อ ไอรอนแมนเหรอครับ โอ้ ยอดครับ เรายังดำเนิน ดำเนินต่อไปครับ <laughs> โอ้ มาก็มาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพระแก้วกันแล้วนะครับ ด้านข้างนี้เป็นพระมหาราชวังนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะ ดูนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ คนค่อนข้างเยอะมากๆเลย มิวเซียมสยามนะครับ โอ้ หกโลพอดี เหลืออีกสี่โลครับวันนี้ไปกลุ่มแรกครับ ไปกันโน่นละ ไปเรื่อยๆนะ city run ที่กรุงเทพก็อย่างเงี้ยแหละครับ จะใช้เวลานานหน่อยสิบโลก็อาจจะ เกือบสองชั่วโมงบางที ใกล้เหมือนกันนะสิบโลในกรุงเทพนะครับ ถ้ามาวิ่งกัน ตั้งเป้าอาจจะประมาณ ถ้าคนเริ่มต้นก็ สักห้าโลก่อนก็ได้ เออ อย่าไปตั้งเยอะนะครับ แต่นี่เขาแบบระดับหลายๆคนก็คือระดับนักแข่งแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ ทางการมินเขาก็อยากจะให้วิ่งกันแบบ เต็มที่เต็มที่ด้วยนะครับ ดูวิวดูอะไรด้วย ชิวๆคำถามเหรอ
คำถามเกี่ยวกับวัดพระแก้ว
คำถาม คำถามตรงวัดพระแก้ว
วัดพระแก้วถูกสถาปนาขึ้นในปีใด
วัดพระแก้วถูกสถาปนาในขึ้นปีใดนะครับ
สองสามสองห้าครับ สองสามสองห้า
ตอนนี้
สองสามสองห้า
ตอบคำถามกันอยู่นะครับ
พระแก้วมรกตมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
พระแก้วมรกตคำถามเป็นเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ก็เป็นเชิงความรู้ แล้วก็ ประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ เตรียมในการเข้ามหาวิทยาลัย นะ หนักกว่าโอเน็ตนะ เป็นการเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักวิ่งนะครับให้ที่ที่กำลังจะสอบนะครับ ตอนนี้
กามินเปิดตัวครั้งแรกขึ้นโดย
คำถามก็คือ คำถามก็คือวัดพระแก้ว
ปรับอะไรรถยนต์เรือดำน้ำเครื่องบิน
นะครับวัดพระแก้ว ตั้งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีอะไรนะครับ โอ้โหยากมากๆยากโคตรๆกามินเปิดตัวครั้งแรกใช้กับพาหนะอะไรนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
รถยนต์เรือดำน้ำเครื่องบิน
รถยนต์เรือดำน้ำเครื่องบิน
กามิน
ยังไงครับทีมงานเราครับ
พาหนะแรกนะคะ
เครื่องบิน
เครื่องบินค่ะเครื่องบิน
เครื่องบิน
พิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สร้างขึ้น
ลิ้นความสะกดไม่เป็น
คือพิพิธภัณฑ์ วัดวัดพระแก้วอ่ะพิพิธภัณฑ์วัดวัดพระแก้วอ่ะสร้างขึ้นในรัชสมัยรัช
ถ้า
รัช
ราชการ
มารวมกันอ่ะ
สมัย
อะไร
ราชวังกับวัดจะนับเป็นอันเดียวกันค่ะ
รัชกาลใด
วัดพระแก้วนะครับ ไม่พอนะครับพิพิพิธภัณฑ์ของวัดพระแก้วนะครับ
พิพิธภัณฑ์
ทุกคน
สร้างขึ้นในรัชกาลใด
สร้างขึ้นในรัชกาลอะไรครับ
วันนี้
นับหนึ่งถึงสิบครับนับหนึ่งถึงสิบครับ
วันนี้เรามาสอบกาเม็ดนะครับ
ครับ
แล้วทำไมเราปล่อยให้ลูกค้า
เฮ้ยไปก่อนแล้วครับคนหนึ่งไปก่อนแล้วครับ
ไม่มีมีสองสามสี่
โคตรยากเลยครับ
วัดพระแก้วมีอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร
เฮ้ย ไหนลอง Chat จี พี ที
วัดพระแก้วมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับทุกคนครับ
จุดนี้ต้องใช้เอไอแล้วอ่ะ
ยาก
วัดพระแก้วอีกชื่อว่าอะไรหรอ
เรามาถึงสะพานพุทธแล้วครับ ตอนนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ อยู่ที่ริมน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูครับทุกคน แม่น้ำเจ้าพระยาครับ กำลังข้าม สะพานพุทธกัน
ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
ฝนปล่อยๆเล็กน้อยนะคะ
ชิวๆ
ชอบชอบอันนี้จังเลยอะ
อะไร
เหล็กเขียวๆเนี่ย
อ๋อเออ
เหล็กโครงสร้างเนี้ย
เนาะ ทุกคนครับตอนนี้เรา เราเริ่มเห็นพระปรางวัดอรุณแล้วนะครับ เล็กๆตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงโน้นนะผมเห็นมีคนขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วครับคนหนึ่งล้อเล่นครับล้อเล่นล้อ ล้อเล่นครับล้อเล่น เออเมื่อกี้เห็นเลี้ยวเข้าไปรถไฟฟ้าคนหนึ่งนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับเรายังครบนะตอนนี้ ลูกทัวร์ของเราใกล้ถึงวัดอรุณกันแล้ว อีกแค่ราวๆสัก คิดว่าน่าจะไม่เกินสองกิโลนะครับน่าจะถึงนะ
เคยมาวิ่ง city run ในเมืองบ่อยๆนะคะ
ตรงนี้เนี่ยก็คือเคยมาในคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะเป็นคลิปที่มาวิ่งกันกับ
อ่า พี่เติ้ล
เฟิร์นกับพี่เติ้ลนะครับ วันนั้นน่ะวิ่งกันเขาวิ่งกันสามสิบกิโลอ่ะผมวิ่ง
วันนั้นเราสิบหก
สิบมั้งสิบกว่านะครับ ก็เลิกนะ <laughs> ฝนตกๆแบบนี้แหละ
อ่า
เหมือนเดิมเลย
บรรยากาศแบบนี้เลย
เออปีที่แล้วปะ
แต่นี้ชอบฝนมากกว่าแดดนะ
เออปีที่แล้วช่วงนี้แหละครับมันก็เป็นฝนแบบนี้ประจำเลย
ค่ะ
นะ
นี่เลยเรามาถ่ายรูปกับเฟิร์นตรงเนี้ย
เออใช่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 
เพราะว่าเขามีงาน
ขอบคุณครับ เอ้ยผมเอาบรอกโคลีดีกว่าเอาบรอกโคลีดีกว่า
ได้ครับ
ขอบพระคุณครับพี่ครับถ้าแดดหนักนะผมว่า
แต่มันก็ได้ความสดใสแต่ว่ามันจะดูแบบ
แต่ภาพจะสวย
จะสวยมากจะสวย
ถ้าแดด ถึงแล้วครับชั่วโมงครึ่ง นึกถึงแบบว่าที่ท่องเที่ยวแบบแถวๆเกียวโตนะครับ แถวเกียวโตในคลิปเกียวโตเราไปเที่ยวเราต้องเปลี่ยนชุดแบบกิโมโนใช่ไหม ที่ไทยนะครับแถวๆวัดอรุณเนี่ยเขามีเปลี่ยนชุดไทยกันด้วยนะครับแถวนี้ ฮะ เนี่ยครับถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้แล้วก็เข้าไปที่วัดอรุณกันนะครับข้างในโอ้โห
อ๋อต้องไปเปลี่ยนชุดไทยก่อนนะครับ
ชาวไทย จบแล้วจบแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหถึงแล้วครับทุกคน
มีความอลังการเหมือนกันนะ
ความอลังการจริงๆครับแบบว่าในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับวัดอรุณนะฮะด้านหลังของผมนี้เป็นวัดอรุณนะครับมากับทางการมินรันนะครับวันนี้เรา วิ่งกัน เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรตามที่เล่าให้ฟัง นะครับแล้วก็ เนี่ยแหละครับมาดูวิวกัน คนเยอะมากๆเลยนะ ก็ถือว่าจบกิจกรรมแล้วนะครับเรียบร้อยสำหรับทาง Garmin Virtual to Real World สนับสนุนโดย Amino Amino Vital Garmin โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ วิ่งมาเหนื่อยแค่ไหนก็ฟินนะ
ขอบคุณครับอ่ะทางด้านนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน